วันหยุดมาเจอกันอีกแล้ว ชายชนยายจอย งามบองามบอนี่ใบใหม่จ้า ดูต้นไม้ยายจอย สวยงามทุกต้นเด้อ เด้อพี่น้องเด้อทางนี้ก็มี มีมีมีแต่นี่ขอนำเสนอนะจ้านี่ น้องไก่ราชาวดีต้นไม้นำโชค อุ้ยตอนนี้ขึ้นมาหลายต้นเจ้าค่ะ นี่ใบสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นใหม่ๆ ต้นใหม่ๆน้องขึ้นมา แต่ยายจอยขอนำเสนอต้นนี้นะจ๊ะ ต้นเก่าต้นแก่ นี่ไงกำลังขึ้นมานี่จะเปิดแล้วนะ หวยนะจ๊ะต้นนี้บอกหวยแม่นๆนะจ๊ะนี่ ต้นเก่าต้นแก่ต้นบอกหวยแหละ บอกหวยทุกงวดนะจ๊ะต้นนี้ รออีกแป๊บนึงนี่ ใบใหม่นางออกมาแล้ว นี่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 กำลังจะ เดี๋ยวก็เปิด อีกสักสองสามวันมั้งเนี่ยเปิดจ้า แล้วค่อยลุ้นหวยกันเด้อพี่น้อง ถูกหวยรวยรวยรวยกันอีกเด้อ นี่เดี๋ยวนี่นี่ต้นต้นใหม่ๆจ้าดูดู ต้นใหม่ขึ้นมาหลายต้น ลายสวยๆเหมือนกันเด้อ ดูดูลายเขา อันนี้ต้นใหม่จ้า นี่จะบอกหวยเหมือนกันเหรอเธอ เห็นไหมเห็นหวยกันไหมเธอ แต่รอดูใบนี้จ้าจ้าเนี่ยใบเนี้ยไม่บอกหวยเนี่ย ต้นเก่าต้นแก่ บอกหวยทุกงวดเด้อ เนี่ยต้นเนี้ยจะขึ้นมางวดละใบจ้า งวดละใบ บอกหวยทุกงวดด้วย เนี่ย เดี๋ยวนางก็เปิด แล้วก็ซื้อหวยกันได้ละจ้า ต้นนี้ต้นนำโชคนะจ้า นี่ ต้นไม้นำโชคยายจอย เห็นไหมจ้า เห็นไหมจ้า นี่ขนาดต้นขึ้นใหม่นะเนี่ยยังเห็นหวยอีก นี่ นี่ เห็นบอ เดี๋ยวคอยดูต้นนี้กันนะจ้า ขอนำเสนอใบนี้นะจ้า ใบนี้จะบอกแม่นๆจ้า นี่นี่นี่นางกำลังออก นางกำลัง อีกสักสองสามวันก็เปิดจ้า ดู ดูพี่น้อง เห็นลายเห็นหวยเห็นตัวเลขก็เด้อ แต่ค่อยดูตอนเปิดดีกว่าเนาะ ตอนใบเปิดค่อยดูกันนะจ๊ะ ต้นนี้ต้นนำโชค รวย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 กับต้นนี้แหละ เฮงเฮงรวยรวยจ้า ค่อยดูกันนะจ๊ะพี่น้อง ให้เปิดก่อนเปิดก่อนดูต้นใหม่ๆ ขึ้นมางามบอ ต้นไม้นำโชคนะจ๊ะต้นนี้ นี่นางกำลังจะเปิด อืมสวยสวยสวย นี่ วันหยุดมาดูสวน สวนยายจอย น้องชายชนก็งามเด้อ งามทุกต้นแหละ จ้า แค่นี้นะจ้าแล้วค่อยเจอกันตอนน้อง น้อง น้องเปิดนี่น้องใบนี้เปิด เลขเด็ดๆนะจ้าคอยดูคอยลุ้นกันนะจ้าว่าจะมีน้องจะให้เลขอะไรงวดนี้ นะพี่น้องนี่แหละต้นนี้แหละบอกหวยต้นเนี้ยต้นเนี้ย ส่วนต้นอื่นๆเพิ่งขึ้นใหม่จ้า อันนี้ต้นใหม่ๆของเขาก็แตกแยกออกมาเนี่ย แต่ที่ต้นแม่นๆคือต้นนี้จ้านี่ นี่น้องนี่ งวดละใบงวดละใบจะออกมาแล้วจะบอกหวยด้วยเด้อ ต้นนี้นะจ๊ะนี่ ต้นเก่าต้นแก่ต้นบอกหวย เห็น น่าจะเห็นตัวเลขแล้วแหละแต่ให้ให้น้องเปิดก่อน คอยดูคอยลุ้นกันนะจ๊ะพี่น้องเพื่อนๆคนที่ชอบเสี่ยงดวงทั้งหลาย จ้าแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อถ้าคนอยากรวย จ้าแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ใบเปิดเมื่อไหร่ก็เฮงเฮงรวยรวยกันนะจ๊ะ จ้าบ๊ายบาย